สวัสดีค่ะ พบกับเรื่องเล่าจาก For Kids อีกแล้วนะคะ ผู้ปกครองหลายๆท่านคงเคยเจอว่าลูกของเราไม่นิ่งเลยซนมาก วันนี้เราเลยมีคำแนะนำดีๆ จากครูฟิล์มนักกิจกรรมบำบัดในเรื่องพูดอย่างไรให้เด็กฟังมาฝากกันค่ะ ลูกดื้อมาก บอกห้ามอะไรไม่ฟังเลย เป็นคำพูดที่ครูฟิล์มมักได้ยินบ่อยๆ จากผู้ปกครองหลายท่านที่ได้พูดคุยกัน ระหว่างนั้นเด็กก็จะส่งเสียงดัง วิ่ง และปีนป่ายเก้าอี้ไปมา ผู้ปกครองจึงหันไปบอกว่า ลูกอย่าวิ่งและห้ามส่งเสียงดังนะ เด็กหยุดพฤติกรรมต่างๆในชั่วขณะหนึ่ง ไม่นานก็กลับมาทำพฤติกรรมเดิมอีก ซึ่งทำให้พ่อแม่หลายคนมองว่าลูกดื้อ ไม่ยอมฟัง แต่ความจริงแล้วเด็กเขาอาจจะไม่รู้ว่าเมื่อหยุดแล้วเขาต้องทำอย่างไรต่อ ไม่รู้ว่าพฤติกรรมที่เราคาดหวังให้เขาทำคืออะไร การพูดคำว่าอย่าหรือห้าม เป็นเพียงความต้องการที่จะหยุดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเพียงชั่วคราว เมื่อไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อ เขาจึงกลับมาทำพฤติกรรมเดิมอีก หากเราใช้คำเหล่านี้บ่อยๆ กับลูกน้อย ก็จะส่งผลและขัดขวางต่อการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆของสมอง ส่งผลต่อความมั่นใจของเด็กในการตัดสินใจและการทำกิจกรรมต่างๆ ดังนั้นเรามาลองเปลี่ยนคำพูดกันดูดีไหมคะ ใช้การบอกพฤติกรรมที่เราคาดหวังจะให้เขาทำแทนการบอกว่าอย่าหรือคำว่าห้าม เช่น อย่าวิ่งไปมานะ เป็นเดินช้าๆ หรือนั่งรอบนเก้าอี้นะ หรือว่าห้ามส่งเสียงดัง ให้เปลี่ยนเป็นการพูดว่า พูดให้เสียงเบาลงนะ เป็นต้น ซึ่งจะทำให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้ทักษะและพฤติกรรมที่ดีได้ดีกว่านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ